สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติของเส้นขนานค่ะ กิจกรรมตรวจสอบการขนานกันของเส้นตรงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด อันนี้คือคำถามนะคะ เรามาดูรูปเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใดนักเรียนมาดูเลยค่ะ เส้นตรงอะไรคะ เส้นตรง เอ เอฟ กับเส้นตรง จี แอล ขนานกันไหมคะ ขนานกันนะคะ เส้นตรง เอ เอฟ ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ จี แอล เพราะอะไรเอ่ย เพราะมุมแย้งมีขนาดทำไมคะ เท่ากันนั่นเองค่ะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ มุมแย้งเท่าไหร่คะ กี่องศา เจ็ดสิบห้า องศานะคะ มุมที่อยู่กันตรงกันข้ามนะคะ อันนี้คือมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด เรามาดูรูปที่สองกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเขามีอะไรมาให้คะ เส้นตรง จี แอล กับเส้นตรงอะไรเอ่ย อันนี้คือเส้นตรง จี แอล นี่นะคะ กับเส้นตรงอะไรคะ เอ็ม อาร์ เขาถามว่าขนานกันไหม เส้นตรง จี แอล ไม่ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ เอ็ม อาร์ เพราะอะไรเอ่ย เพราะมุมแย้งทำไมเอ่ย มุมแย้งมีขนาดเท่ากันไหม ไม่เท่ากันค่ะ ดูได้เลยค่ะ นี่คือ หนึ่งร้อยสิบ องศา ตรงนี้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้า องศา มุมแย้งมันมีขนาดมันไหมคะ ไม่เท่ากัน แสดงว่าไม่ขนานกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ รูปที่สามนะคะ เขามีเส้นตรง พี วี มาให้กับเส้นตรงอะไรคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูคิดให้ดูนะคะ นี่คือเส้นตรง พี วี กับเส้นตรงอะไรคะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะคะ นักเรียนคิดว่าขนานกันไหม โดยที่มีอะไรคะ มุมแต่ละมุมคือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฝั่งตรงข้ามคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด องศานะคะ มุม อ่า เส้นตรง พี วี ไม่ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะมุมแย้งมีขนาดทำไมคะ เท่ากันไหม หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อันนี้คือรูปเส้นที่สี่ก็พอบอกว่ามีอะไรเอ่ย เขามีส่วนของเส้นตรง ดี ไอ กับส่วนของเส้นตรง จี แอล นักเรียนว่าคิดว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันไหม เรามาดูค่ะ ขนานกันนะคะ ก็คือเส้นตรง ดี ไอ ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ จี แอล เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะมุมแย้งทำไมคะ มุมแย้งหรือมุม ฝั่งตรงข้ามกันมีทำไมเอ่ย ขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือ สี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ โจทย์ข้อที่เท่าไหร่เอ่ย สี่นะคะ เรามาดู เอ้ย ขอโทษค่ะ โจทย์ข้อที่ห้านะคะ อ่า นักเรียนเขามีรูปมาให้นะคะ ส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน คุณครูบอกว่าส่วนของเส้นตรง พี คิว ขนานกับส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย อาร์ เอส นะคะ ส่วนของเส้นตรง พี คิว ตรงนี้ใช่ไหมคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรงอะไรคะ อาร์ เอส เห็นไหม เขาขนานกัน เพราะอะไรคะ มุมแย้งทำไม มุมแย้งตรงนี้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า องศา ตรงนี้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า องศา มีขนาดเท่ากันไหมคะ มีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย อ่ะ ขีดสีแดงนะคะ เอ บี นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย ดี ซี นั่นเองเห็นไหมคะ ที่ขนาดเท่าไหร่คะ สามสิบสอง องศานะคะ ฝั่งตรงข้ามก็ สามสิบสอง องศา นักเรียนคิดว่า เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันไหม มีขนาดเท่ากันนะคะ ที่เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง องศานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ส่วนของเส้นตรงอะไรคะ เอช อี ขนานกับส่วนของเส้นตรงอะไรคะ จี เอช นะคะ ต่อมาค่ะ เพราะมีอะไรเอ่ย เพราะมี H อยู่ตรงนี้นะคะ H E แล้วก็อะไรคะ G นะคะ และอะไรอีกคะ และ E G H นะคะ เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแย้งที่มีทำไมคะ ขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ อ่านครูรูปลบให้ดูนักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งงข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ เขาบอกว่า H E G มีขนาดมุมเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ องศาใช่ไหมคะ เรามาดูฝั่งตรงข้ามหรือมุมที่อยู่กันตรงข้ามนะคะ มุมแย้งฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรคะ คุณครูใช้คนละสีนะคะ E G H มีขนาดมุมเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ องศา อันนี้คือมุม แย้งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันมีขนาดทำไมคะ เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งมุมนะคะ มุมอะไรเอ่ย H G E มีขนาดมุมเท่าไหร่คะ หกสิบห้า องศานะคะ ต่อมาค่ะ มุมอะไรคะ G E H มีขนาดมุมเท่าไหร่เอ่ย หกสิบ องศา หกสิบ องศานะคะ ถามว่าสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันไหม ไม่เท่ากันหรือไม่ขนาดกันนั่นเองนะคะ